สะพานลอยหรือทางแยกต่างระดับที่ซับซ้อนและคนขับปวดหัวที่สุดในประเทศจีน 10 แห่งนะครับ中国最有名的10座立交桥อันนี้ก็คือทางแยกต่างระดับหรือว่าสะพานลอยที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีนนะครับ อย่างที่หนึ่ง ทางแยกต่างระดับหวงเจียววันที่นครฉงชิ่งเขาเรียกว่าหวงเจียววัน立交桥ลำดับที่สอง ทางแยกต่างระดับชินจวง ที่เซี่ยงไฮ้ก็คือ上海新庄立交桥ลำดับที่สาม ทางแยกต่างระดับซีตาน อยู่ที่นครปักกิ่งครับ北京西单立交桥ลำดับที่สี่ทางแยกต่างระดับจงทงที่นครเจิ้งโจว ลำดับที่ห้าทางแยกต่างระดับฝูเถียนที่นคร เซินเจิ้งนะครับเซินเจิ้งฝูเถียน立交桥ต่อไปลำดับที่6จง石化立交桥ก็คือทางแยกต่างระดับจง石化ที่เทียนจีน ลำดับที่7นะครับทางแยกต่างระดับเฉียนชุนที่นครกุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจว ลำดับที่8ทางแยกต่างระดับเทียนหลิงชื่อ ที่นครปักกิ่ง เทียนหลิงชื่อ立交桥ลำดับที่9ทางแยกต่างระดับปิงไห่ที่เทียนจิน เทียนจินปิงไห่立交桥ต่อไปก็คือลำดับสุดท้ายนะครับก็คือลำดับที่10เป็นทางแยกต่างระดับหลิวถิงที่ชิงเต่าได้ชื่อว่า ชิงเต่าหลิวถิง立交桥ครับต่อไปเราจะมาพูดถึงทางแยกต่างระดับอันที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คืออันดับที่1เรียกว่าหวงเจียววัน立交桥ที่นครฉงชิ่ง ครับทางแยกต่างระดับหวงเจียววันและอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผานหลง立交桥หรือทางแยก ต่างระดับผานหลงทางแยกต่างระดับได้เชื่อมต่อกับเกาะในแม่น้ำยางซีเจียงได้ชื่อว่าเกาะกวางหยางเต่าต่อไปได้เชื่อมต่อสนามบินนานาชาติเป่ยเจียง เชื่อมต่อฝั่ง ใต้ของแม่น้ำยางซีเกียง ยังได้เชื่อมต่อสะพานก็เรียกสะพานต้าฝัวซื่อแล้วยังเชื่อมต่อสะพานเฉาเทียนเฉา เชื่อมต่อกับเมือง เขต ต้านจื่อสือและเขตซื่อกงหลี่นะครับเชื่อมต่ออีกแห่งหนึ่งก็คือเขาเรียกชื่อว่าฉาหยวนทั้งหมดเป็น8ทิศทาง สะพานนี้ทั้งหมดมีทางลาดออกอยู่20ช่องทาง นะครับเมื่อก่อนนี้มีแค่15ช่องทางตอนนี้เมื่องานเสร็จแล้วมีถึง20ลาดทางออกครับ ส่วนทางแยกต่างระดับของเจ้าวานนี้เริ่มสร้างปีค.ศ.
2009 นะครับวันที่ 30 เดือน 9จนถึงปี 2016 เดือน มีนาวันที่ 11สะพานต่างระดับสะพานลอยหรือทางแยกต่างระดับของเจียววานนี้ได้เสร็จสิ้นการออกแบบนี้ ซับซ้อนมากนะครับ เราเป็นคนขับในเมืองไม่ว่าจะเป็นคนฉงชิ่งหรือว่าบางทีเราเปิด GPS ขับรถอยู่ที่ข้างบนบางที GPS ก็ยังงง นะครับ เป็นทางแยกต่างระดับสูงทั้ง 5 ชั้นนะครับจากผืนดินไปจนถึง ข้างชั้นปูนสดนะครับสูง 37 เมตรสูงเท่าๆกับตึกของเรา 12 ชั้นได้กินเนื้อที่ทั้งหมด 256 ไร่มีทางหลักอยู่ 2 เส้นทางหลักเมื่อกี้บอกว่ามีทางลาดออกมีอยู่ 20 เส้น